ปัจจุบันแผนการตลาดขององค์กรชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะในอุตสาหกรรมไหน ๆ ก็เริ่มเปลี่ยนไป Digital Marketing หรือการตลาดออนไลน์ เริ่มเข้ามามีบทบาทอย่างมากในการสร้างกลยุทธ์ เพื่อเพิ่ม speed และ strength ให้ตรงกับความต้องการในโลกตลาดออนไลน์ได้ดียิ่งขึ้น Digital Marketing Package จาก YourNextU ตอบโจทย์การเรียนรู้ของนักการตลาดในยุคปัจจุบัน ที่ต้องการพัฒนาทักษะให้รอบด้านมากขึ้น ตั้งแต่การปูพื้นฐานให้แข็งแรง ไปจนถึงการลงรากลึกไปในทักษะเฉพาะด้านที่หลากหลาย เหมาะกับองค์กรที่ต้องการ Upskill และ Reskill ทักษะการตลาดแห่งอนาคตให้แก่พนักงานของคุณให้ทันโลกมากยิ่งขึ้น ผู้เรียนในองค์กรคุณจะได้ร่วม เปิดประตูสู่โลกการตลาดดิจิทัล ทุกคนจะได้เรียนรู้ทุกเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ พร้อมทั้งทำความรู้จักเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์ยอดฮิต เช่น Social Media Marketing เอส อี โอ Pay per Click และเมื่อพื้นฐานแน่นแล้ว ขาดไม่ได้ที่เราจะต่อยอดการเรียนรู้นั้นๆ ให้เกิดทักษะที่ Advanced มากกว่าเดิม เพื่อสร้างเทคนิคและไอเดียใหม่ๆ ในการทำการตลาดอย่างมีกลยุทธ์ ให้ได้ผลลัพธ์ให้ดีมากกว่าเดิม ผ่านการทำการตลาดออนไลน์โดยมีลูกค้าเป็นศูนย์กลาง และคอยจับเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นำมาสู่การสร้างคอนเทนต์ที่มีเอกลักษณ์ขององค์กร
มาร่วมเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับ YourNextU for Enterprise